สวัสดีปีใหม่ค่ะ รักนะจุ๊บจุ๊บ
สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ครับ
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 สวัสดีปีใหม่ค่ะ
ครับกราบสวัสดีกับผมนายวิชัย ลิมวัฒนชัยนายกเทศมนตรี พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเจ้าหน้าที่เจ้าพนักงานของเทศบาลตำบลวิเศษชัยชาญ ก็ต้องขอขอบคุณทุกหน่วยงานที่ให้ความร่วมมือ ช่วยกันพัฒนาให้เทศบาลตำบลวิเศษชัยชาญเราพัฒนาไปได้ด้วยความ เรียบร้อยและก็เจริญก้าวก้าวก้าวหน้ากับผมก็ ขอถือโอกาส เนื่องในโอกาสวันปีใหม่พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผมพร้อมด้วยผู้บริหาร เจ้าหน้าที่เจ้าพนักงานเทศบาลตำบลวิเศษชัยชาญขอถือโอกาสนี้อำนวยอวยพรให้พ่อแม่พี่น้องหวังว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คงเป็นปีปีทองที่จะนำพาให้พวกเราไปพบแต่ความสำเร็จ ตามที่มุ่งมุ่งหมายไว้ก็ขอถือโอกาสนี้อำนวยอวยพรให้ทุกท่าน มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงมีความสุขสดชื่นสมหวังในสิ่งที่ปรารถนาตลอดไปครับสวัสดีครับ
สวัสดีปีใหม่ สองห้าหกเจ็ด ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยจงดลบันดาลให้ท่านและครอบครัวพบแต่ความสุขความเจริญตลอดปีครับ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับเนื่องในเทศกาลปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่กำลังจะมาถึง เป็นวันหยุดราชการติดต่อกันหลายวันนะครับเข้าใจว่าพ่อแม่พี่น้องประชาชนคงเตรียมตัวออกเดินทางท่องเที่ยวหรือว่าเยี่ยมญาติสนิทมิตรสหายยังต่างจังหวัดเป็นจำนวนมากเหมือนทุกๆปีที่ผ่านมานะครับ เช่นกันครับเทศบาลตำบลวิเศษชัยชาญเองก็ต้องขอฝากความปรารถนาดีและความห่วงใยให้กับพี่น้องประชาชนทุกๆท่านเหมือนเช่นเคยนะครับก่อนเดินทางออกจากบ้านกรุณาตรวจสอบความปลอดภัย ของบ้านนะครับ ปิดน้ำปิดไฟ ปิดเตาแก๊ส ล็อกประตูปิดหน้าต่างให้เรียบร้อย และการเดินทางแน่นอนครับในเทศกาล บนท้องถนนปริมาณความหนาแน่นของยานพาหนะจะต้องมากกว่าปกติแน่นอน เพราะฉะนั้นเดินทางกันด้วยความไม่ประมาทรักษาวินัยจราจรนะครับ แล้วก็ที่สำคัญหากดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อย่าไปขับรถนะครับ ทั้งนี้ก็เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของตัวท่าน และก็เพื่อนร่วมทาง สุดท้ายนี้ผมเองคงต้องขอให้ทุกท่านมีสติมีสตางค์ในการใช้ชีวิตตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ มีความสุขมากๆนะ